สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้เมย์มีความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 53 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 53 ก็คือ ห่างกันนิดหน่อยทำเอานอนไม่หลับต้องออกมาไลฟ์ IG แก้เหงาค่ะ ค่ะและคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิงความชอบความจิ้นความฟินส่วนตัวเท่านั้นไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆและเดี๋ยวเราจะย้อนเวลากลับไปนะคะหลังจากที่พี่วอของเราอะค่ะจำได้อยู่นะคะเพื่อนๆที่เล่นเทนนิสอะค่ะ วันนั้นพี่วอเจ็บตัวด้วยค่ะที่ได้แผลค่ะที่พี่วอของเราล้มไปอะค่ะได้แผลกลับมาและหลังจากนั้นมาอีกวันพี่วอของเราก็ได้มาไลฟ์นะคะของลามเนตนะคะเพื่อนๆค่ะยังจำได้ไหมคะที่มีแผลอยู่ที่มือค่ะ นั่นแหละค่ะเป็นเหตุค่ะแหม ก็เจ็บตัวไปเยอะนะคะเป็นแผลเลยน่าสงสารมากค่ะเพื่อนๆคะแล้วหลังจากนั้นมาอีกวันนึงเพื่อนๆ พี่วอของเราค่ะมาอัพ IG จำได้อยู่ไหมคะว่าพี่วอมาใส่วิกผมสีแดงอะค่ะเป็นสาวหน้าบ๊อบอะค่ะสะบัดบ๊อบปิวๆเลยค่ะเพื่อนๆจำได้อยู่นะคะตอนนี้ค่ะหยิ่นของเราอะค่ะมาเม้นในข้อความนะคะว่าอะไรวะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า พี่วอของเราอะค่ะก็ตอบหยิ่นไปเลยค่ะแบบสับมันเป็นยังไงอะคะพี่วอยังงงอยู่เลยค่ะไม่เข้าใจเลยค่ะเนี่ยว่ามันเป็นยังไงแบบสับคือพี่วอสวยน่ารักใช่ไหมคะ พี่วอคะพี่วอไม่ใส่วิกหรือไม่ทำแบบนี้พี่วอก็น่ารักอยู่แล้วล่ะค่ะและยิ่งทำแบบเนี้ยยิ่งใส่วิกผมแดงอย่างเงี้ยโอ้โห ยิ่งน่ารักไปใหญ่เลยค่ะหน้าหวานมากค่ะพี่วอพี่วอคิดอะไรคะเนี่ยคิดตลกอะไรขึ้นมาคะเนี่ยวันนี้หยิ่นของเราไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมคะพี่วอพี่วอถึงได้เล่นอะไรแปลกๆแบบนี้แต่ก็น่ารักมากเลยค่ะ แหมต่อมาอีกไม่นานหยิ่นของเราค่ะออกมาโพสต์ค่ะนี่นะคะลง IG บ้างค่ะแต่ดูภาพฉากหลังแล้วหยิ่นของเราบอกว่าอยู่ที่บ้านนะคะแสดงว่าหยิ่นไม่ได้อยู่กับพี่วอตอนที่พี่วอเล่นวิกผมนะคะนี่ ค่ะเพื่อนๆและหลังจากนั้นต่อมาอีกหนึ่งวันนะคะพี่วอของเราค่ะก็ไปเล่นเทนนิสอีกค่ะรอบนี้นะคะมีหยิ่นไปด้วยนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะเพื่อนๆว่าทำไมช่วงนี้พี่วอของเราอะค่ะถึงได้กล้ามใหญ่เหลือเกินนะคะก็พี่วอของเราอะค่ะเล่นเทนนิสเกือบทุกวันเลยทำให้กล้ามค่ะใหญ่มากค่ะตอนนี้ ค่ะแล้วก็รอบนี้นะคะหยิ่นของเราไปกับพี่วอด้วยนะคะน่าจะเป็นห่วงพี่วอค่ะกลัวพี่วอล้มแล้วก็ได้แผลอีกอะค่ะก็เลยไปด้วยนะคะตอนนี้ค่ะเริ่มเป็นห่วงแล้วล่ะค่ะหยิ่นของเราอะค่ะ ค่ะเพื่อนๆและหลังจากนั้นนะคะหยิ่นของเราอะค่ะก็ได้ออกมา โพสต์ IG ค่ะลงภาพนี้เลยละค่ะ แล้วพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าหน้าฝนแบบนี้ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะผมไปดูแลทุกคนเหมือนในรูปไม่ได้แน่ค่ะมันยังไงคะหยิ่นคะแหมแล้วแถมนะคะสายตาของหยิ่นนะคะที่มองพี่วอนะคะโอ้โหมันดูอบอุ่นมากค่ะจนใครหลายคนนะคะต้องอิจฉากันไปเลยอะค่ะขนาดเรายังอิจฉาเลยใช่ไหมคะก็หยิ่นนะคะมองของเขาแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าไหมคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะพี่วอของเราอะค่ะก็มาลง IG ด้วยค่ะด้วยแคปชั่นที่ว่าสายฝนมีใครสนใจรับฝาแฝดฟ้าฝนไปเลี้ยงไหมครับโอ้โหค่ะเราหมูยอของเรานะคะคงจะต่อคิวยาวแถวยาวกว่าต่อคิวรับวัคซีนอีกมั้งไหมคะเนี่ยค่ะพี่วอแหมพูดแบบนี้นะคะมีแต่คนแย่งกันต่อคิวกันเลยนะคะพี่วอค่ะรู้ไหมคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆและหลังจากนั้นนะคะทั้งสองคนอาจจะแยกกันอยู่นะคะ หยิ่นของเรานะคะน่าจะกลับบ้านนะคะพี่วอก็น่าจะอยู่ที่
ไปรับกูบอก
ออฟฟิศนะคะ
BJS
ตอนนี้ค่ะทำให้หยิ่นของเราอะค่ะต้องออกมาไลฟ์ IG ในตอนกลางคืนนะคะดึกมากแล้วนะคะตอนนี้ประมาณ5
ส่งหาณดลด้วยแล้วกัน
ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
นะ
หยิ่นของเราออกมาไลฟ์แสดงว่าห่างกัน
เฮ้ย
เนี่ย
กับพี่วอค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนเลยค่ะถึงได้ออกมาไลฟ์
เฮ้ย สวัสดีครับ
IG นะคะน่าจะคิดถึงละค่ะถึงหาคนคุยอะค่ะเพราะ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกัน
ว่า
ผีบ้านไหนครับ
ครับเนี่ย
ส่วนใหญ่นะคะ
อะไรนะผีบ้านไหน
ก็อยู่ด้วยกันตลอดอะเนาะ
ผีหลัง
อย่าง
บ้านนั้น
ผมหรือว่า
ว่าละค่ะห่างกันนิดนึงก็คิดถึงแ
บ้านที่มีโซฟามาแหละ
ใช่เหรอ
ต่ก็ไม่กล้านะคะที่จะโทรหาพี่
เออ
คอนเทนต์เยอะเนี่ยบ้านเนี่ย
นะคะ ต้องโทรหาน้องแทนนะคะ
คอนเทนต์นี้คือซ้ำมากไงกูเดินเข้าไปแล้วกูก็ดูของอยู่แล้วก็แบบเอ๊ะตึง กูเลยหันไปถามนิชาว่า เออมีใครอยู่ข้างบนหรอซึ่งในใจกูคิดว่ามันคงไม่มีหรอก
เนี่ยค่ะอาจจะต้องโทรหาบีบอมแทนนะคะ
แล้วมันก็บอกว่าแบบเออมันเคยได้ยินแบบนี้มาแล้ว
แก้เหงานะคะ
ซึ่งมึงเคยไหม
บอกเลยค่ะว่าเหงา
ไม่แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่พี่บอลบอกก็คือวันนั้นพี่บอลไปรับของบ้านหลังนั้นเหมือนกัน
คงอยากกลับไปหาพี่เร็วๆแล้วใช่ไหมคะหยิ่นคะถึงได้ออกมาไลฟ์ IG ขนาดนี้
แล้วพี่บอลก็บอกเนี้ยแหละมีเสียงปิดประตู
เราไปดูกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยไอ้เหี้ยซ้ำมันเป็นถูกเดิมๆ
พี่อยากเจอแบบไหนดีวะ ฮะ
กูต้องเดินแหละอยู่ทำอะไรเนี่ยอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ครับชั้นสาม
เฮ้ยทำอะไรอยู่ทำอะไรข้างบนเนี่ย
เอาไม่ชั้นสามนี้ที่ประจำผมเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
เนาะไปเอาลูกพี่มึงมาคุยดิ
คนไหนอ่ะ
ห้องไหนว่างเอาลูกพี่มาดิ
เดี๋ยวผม พาไปเลย
เออเอาให้แบบมันไม่ทันได้ตั้งตัว เอาอะไรนะ
พี่ชายผมอยากคุยด้วยพี่ชายผมเป็น FC พี่ อ่ะพี่ชายผมอยากคุยด้วย
ใครวะ มึงเนี่ยนะ
เออ
เอ้ยแซ่บ bro เข้ายังอ่ะ
คอนแล้วก็ไม่มาเล่นกับกูเลยนะ
นะมัน
เฮ้ยจูจูเกมอะไรเบาๆพูดเบา
เฮ้ย เดี๋ยวไปหาพี่คนหนึ่ง
ๆพี่คนหนึ่งไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อโอเค รู้เรื่อง
สวัสดีครับผมเป็นแฟนคลับพี่หยิ่นมานานแล้วครับติดตามตั้งแต่ โอ้ยนานเลย
นานจริงมาถึงอะมึงคุยกับกูนานละเมื่อไหร่จะกดออก
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคน เออมันก็ไม่มีอะไรแล้วพอแบบ เฮ้ย ทำอะไรต่อดีวะ แล้วมันก็ดีเลยอ่ะคือเมื่อกี้ไม่เป็นคนที่อยู่ในจังหวะเดียวกันมันก็ดูจะคุยกันง่ายรู้เรื่องอะไร ผมว่า ผมควรไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมควรบ่นอะไรดีวะ วันนี้ไม่ได้เจออะไรพิเศษก็เลยนึกอะไรไม่ออกเลย อ๋อเออมีไลน์ EFM ไงหน้าโคตรหมองคล้ำอ่ะแบบแสงเข้าไม่ถึงอ่ะ ก็คือแบบโอ้โห ไม่ได้เลยแบบไม่ได้แบบบอดได้เลย แล้วก็เข้าไลฟ์ไม่ทัน ส่งไปหาปัดดูนะส่งไปหาปัด ปัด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  Jan 16 January รับปะวะ
มาเรื่องกูอีกแล้วมาเรื่องกูอีกแล้ว
เฮ้ย เอาแล้ว
ไม่แกล้งอะไรกูใช่ไหมเพื่อนวันนี้กูโดนไปแล้วรอบนึงนะ
วันนี้ ผมได้รับเกียรติ ผมได้รับเกียรติจากเซเลบคนดังนะฮะ
ฮะ วันนี้จะไม่แกล้งอะไรกูใช่ไหมเพื่อน
<laughs>
กูโดนไปแล้วนะ
กูไม่เคยแกล้งมึงอยู่
โอเค วันนี้โดนไอ้บอลไปแล้วดอกหนึ่งนะ
ทำอะไรอยู่นะ มีความเหงาก็เลยถามว่าทำอะไรอยู่
อะทำอะไรอยู่อ่ะ ดูตูน ไหนวะนี่ดูตูนกับเล่นเกม
อ๋อ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านมึงใช้เน็ตอะไรเนี่ย ใช้เน็ตที่ไหนเนี่ย ไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่ากระตุกแล้วกันเราไม่รู้ว่าเจ้าไหน อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตแต่เอาเป็นว่า อาจจะกระตุกนิด
โอเค
Wi-Fi ไม่ดีนี่แล้วอ่ะเนาะ
ใช่ Wi-Fi
แชร์กันเครื่อง
ใช่ใช่
แชร์กันหลายเครื่องก็เข้าใจได้
พ่อแม่ดูซีรีส์ เออพ่อแม่ดูซีรีส์
อ๋อ
อืม
ก็ดึงเน็ตกันมันเลยแหละเรื่องปกติ
เอออย่างนี้แหละใช่ครับทำใจ
แต่
เหงาแหละ
เหงาจริง กูจะนอนมันก็แบบมันตั้งใจนอนเกินไปมันก็นอนไม่ได้มัน ก็ ไลฟ์แล้วกัน
เย้ เข้าใจได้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 
อยู่ไหนนะ
อยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวอีก2 วันไปบริษัท
ฮะ
มาปะ อีก2 วันนะไป
สองวันไปบริษัทอะไรวะ
ฮะไม่ก็ไปนอนนู่นไงไปนอนออฟฟิศ
บริษัท อ๋อ กูก็นึกว่าแบบไปบริษัทตัวเองเฮ้ยมึงไฮโซดิ
ไม่ ไม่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 
ก็มีความไปบริษัทอ๋อออฟฟิศ
อ่า เออออฟฟิศ
โอเคโอเค
เจอกันเจอกันนุ่ม
เข้าใจผิด เออไว้เจอกันไม่เจอพูดแล้วแค่นั้นแหละ
แค่นี้ ไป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 
มึงอะต้องกดวาง
เออว่ะใช่ใช่ต้องกูโทษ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 
ทุกคนผมไปคุยกับใครต่อดีไหมอีกอะ โทรหาเขาแล้วก็ ไล่เขาไง ไปดีกว่า ไปละ หมดคอนเทนต์ละหมดจริงเพราะวันนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น ที่ต้องเล่า มีแค่คอนเทนต์ปิดประตูซ้ำอะมัน น่าเบื่อแค่นั้นแหละ
ค่ะเพื่อนๆ ก็นี่แหละค่ะ ห่างกันทีไรนะคะ IG ก็จะมาทุกทีเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ
ไปละบ๊ายบาย
กลับบ้านไม่ได้อยู่กับพี่วอเนาะ ก็อย่างว่าแหละนะคิดถึงจะโทรหาก็ไม่กล้าใช่ไหมคะ แหมก็เลยต้องใช้น้องนี่แหละค่ะเป็นสะพานให้ แค่นี้ละค่ะเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ความหวานมันกระชากใจค่ะ อิจฉาคนข้างๆที่โดนมองอะค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะเพื่อนๆ ไปละค่ะ